สวัสดีค่ะ หมอทิพย์ปราณิชานะคะ พบกันอีกเช่นเคยในช่องทาง YouTube ของเรานะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ต้องบอกว่านะคะ บางครั้งนะ เมื่อคุณเกิดมาใหม่ๆ อาจจะมีเรื่องอุบัติเหตุในที่นี้ อุบัติเหตุได้แก่ทำให้บิดามารดาต้องประสบภัยอันตรายก็เป็นไปได้ เนื่องจากผู้ที่เกิดวันเสาร์เป็นคนดวงชะตาที่แข็งนะคะนะ แล้วก็ตัวตนของคุณระวังให้ดีนะคะ อาจจะมีโรคที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้น เช่น เอ่อ เกิดสภาวะเหมือนคนเส้นเลือดสมองแตกนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็เหมือนมีเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตร่วมด้วย นี่คือเอ่อมันเป็นดวงชะตาบางส่วนนะคะของผู้ที่เกิดวันเสาร์หรือบางท่านไม่ได้มีโรคประจำตัวหรืออุบัติเหตุใดๆเกิดขึ้น แต่ว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยมันต้อง เอ่อจมอยู่กับความทุกข์ความเจ็บปวดที่ยาวนานนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ก็คือดาวของพลังงานที่เขาเรียกว่าดาวแห่งโทษทุกข์นะคะ เป็นดาวแห่งโทษทุกข์ ดาวดาบพระเคราะห์แต่เป็นดาบพระเคราะห์เล็กนะคะเพื่อนๆเนาะ เขาบอกว่าบางท่านอาจจะมีคนใจบุญมารับไปอุปถัมภ์นะคะ อุปการะเลี้ยงดูนะ แต่ด้วยที่นิสัยของชาววันเสาร์ต้องบอกว่าเป็นคนที่ผจญภัยนะ ชอบการผจญภัย ไปทางนักเลงไม่ยอมใครนะคะ เป็นนักรักตัวยงนะคะ แล้วก็บางครั้งก็อาจจะชอบทางการเสี่ยงโชคนะ เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีคำพูดบางครั้งแข็งกร้าว และคำพูดของคุณนะคะ บางครั้งดูเหมือนเป็นคนนักเลงนะ ไม่มักไม่เกรงใจใคร แต่ว่าถ้าคนใหญ่เนี่ยเขาจะถูกใจในคำพูดของคุณนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์คู่ร้างเป็นชาววันพฤหัสนะคะ วันคู่ครองชาววันเสาร์ได้แก่คนที่เกิดวันพุธ ส่วนวันศัตรูได้แก่วันศุกร์นะคะ ส่วนวันมิตรของคนที่เกิดวันเสาร์ก็คือพุธกลางคืนนะคะ อาชีพของคุณที่ถูกโฉลกได้แก่ทำงานราชทัณฑ์ผู้พิพากษานะคะ ขายน้ำมัน วัสดุก่อสร้างตำรวจ ซื้อขายของมือสองนะคะ หรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของก่อสร้าง การใช้งานหนัก อ่ะ ฝีมืองานหนักๆนะคะ หรือเป็นทหารก็ได้นะ ชาววันเสาร์นี่คือดวงชะตางานที่ถูกโฉลกกับคุณนะคะ วันนี้แม่หมอขออนุญาตนะคะ องค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆนะ องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆชาววันเสาร์นะคะนะ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจในการเปิดพลังงานหน้าไพ่มีผลตั้งแต่ที่เพื่อนๆเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาววันเสาร์ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไร ขอพลังงาน energy นะคะ ของชาววันเสาร์นะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะเพื่อนๆเนาะ อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้ ไพ่ของ เอ่อ ห้าไม้เท้า ตามด้วย The Hierophant นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ The Devil The Devil ตามด้วย Knight of Cups อัศวินผู้ถือถ้วย The High Priestess นะคะ ต้องบอกว่าคนชาววันเสาร์นะ ถ้าณตอนนี้คุณกำลังมีปัญหากับเรื่องของความรักโดยเฉพาะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือคุณเกรงใจนะ เอ่อ เขาบอกว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยไพ่ The Devil ขึ้น มันมีพันธะผูกพันเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักบางบางท่าน ถ้าคุณยังติดของทะเบียนสมรสนะ ฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ได้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงนะ จากการต่อสู้นะคะ จากการไม่ยอมแพ้ของคุณนะ ดวงชะตาคนโสดสำหรับวันเสาร์คุณจะเจอผู้หญิงที่ถูกใจ ถ้าเป็นชาย ถ้าเป็นท่านหญิงคุณจะเจอคนที่ถูกใจนะคะ คนคนนี้มีบุคลิกสองด้านนะคะ สามารถทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสีเทาได้นะ คือเขาจะเป็น High Priestess คือมีทั้งดำและขาวในคนคนเดียวนะคะ แต่ว่าเธอและเขาผู้นี้เป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าบางทีการคบกันครั้งแรกอาจจะยังเปิดเผยอะไรไม่ได้เนาะ ติดขัดในหลายๆเรื่องนะคะ ขอดูพลังงาน Energy ต่อไปนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอดู Energy ต่อไปของชาววันเสาร์ ไพ่ The Star ตามด้วยไพ่ของแปดเหรียญ แล้วก็สามดาบนะคะ Justice รวมถึง Ace of Cups หนึ่งถ้วย อืม ต้องบอกว่าชาววันเสาร์นะคะ ดวงชะตาพลังงานไพ่ของดวงดาวมาแล้วเนาะ แสงสว่างนะ การเยียวยานะคะ เขาบอกว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะได้โชคลาภลอยจาก การเสี่ยง แต่ว่าการเสี่ยงนั้นนะ ได้มาจากน้ำพักน้ำแรง การกระทำของเราเองด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักระวังให้ดีนะคะ มีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความรักนะ แต่คุณเป็นคนที่มีความเที่ยงตรงเที่ยงธรรม คุณจะตัดสินใจทำอะไรให้ถูกต้องนะคะ ไพ่ Ace of Cups เกิดขึ้น ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการงานการเงินและความรักมาแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆชาววันเสาร์ ขอดูบทสรุป Energy โดยรวมของเพื่อนๆชาววันเสาร์เป็นเช่นไรนะคะ สิบเหรียญ Empress ตามด้วยเอ่อเจ็ดไม้เท้า และสิบถ้วย Emperor นะคะ ต้องบอกว่าชาววันเสาร์นะคะ ดวงชะตาของคุณนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะได้รับความสุข แล้วก็คนที่คุณรักเนี่ยนะ ถ้าติดประเด็นในเรื่องของพันธะผูกพันอยู่ๆ เขามีโอกาสที่จะตัดสินใจทำอะไรให้ถูกต้องเพื่อครอบครัวเพื่อคุณนะคะ ไพ่สิบเหรียญคือการเติมเต็มอย่างอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ชาววันเสาร์จากกรณีถ้า บางท่านชอบการเสี่ยงโชคแต่ยังไม่ได้ผล คุณมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์ก้อนโตนะคะเก้าเหรียญเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เนาะการฟาดฟันการต่อสู้ในช่วงที่มีปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเครียดนะ ไพ่ของชาววันเสาร์คุณได้ทั้งสิบเหรียญทั้งสิบถ้วยเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะดวงชะตาของคุณเนี่ยจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือการอุปถัมภ์ถ้าใครอยากได้บ้านนะคะต่อเติมบ้านมีโอกาสถ้าใครอยากได้รถมีโอกาสที่จะได้ดวงของคุณมีแรงอุปถัมภ์นะคะเข้ามาช่วยเหลือจากคนที่มีอายุมากกว่านะคะเนาะแต่เขาอาจจะชอบใช้อำนาจชอบสั่งหน่อยเราก็ยอมยอมเขาแล้วเราจะได้ในทุกสิ่งที่เราต้องการการเติมเต็มความอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื่นหัวใจกำลังจะเกิดขึ้นนะคะนะวันนี้ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับชาววันเสาร์นะขอให้คุณสมหวังทุกประการในเรื่องของความรักการงานการเงินวันนี้แม่หมอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าเป็นชาววันอาทิตย์นะคะคลิปสุดท้ายในอาการเปิดดวงชะตาเกี่ยวกับพลังงานวันนะคะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ